คุณธรรมเป้าหมายของคน มีความสุขล้นได้กระทำดี มีน้ำใจซื่อสัตย์สามัคคี รับผิดชอบชั่วดีใฝ่รู้ใฝ่เรียน เรียนบาทหลวงสมบัติประทุมปี ซิสเตอร์วัชราภรณ์นักพรรษา และท่านคณะกรรมการทุกท่านที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงปานภาหาทรัพย์ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนมารีอุปถัมภ์ชัยภูมิ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านที่มาตรวจเยี่ยมติดตาม เสริมพลังโครงงานคุณธรรม ด้วยกระบวนการโค้ชเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมวิถีคริสต์ สังฆมณฑลนครราชสีมา ดิฉันยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติจากท่านประธาน และท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาเยี่ยมชม ให้กำลังใจในนามตัวแทนของโรงเรียนมารีอุปถัมภ์ชัยภูมิ คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่าน และขอน้อมรับข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากทุกท่าน ด้วยความเต็มใจยิ่ง หากมีข้อเสนอแนะใดๆ ที่จะช่วยส่งเสริมเกื้อหนุน และพัฒนาโรงเรียนของเรา ก็ขอน้อมรับด้วยความยินดีจากคณะกรรมการทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ
With heart and volunteer spirit, we wish to do good with my heart, for the power of giving has no end. Dear High Priest, สมบัติประทุมปี Sister วัชราภรณ์นักพรรษา and all respected committee members. I am Jirapasorn Buppa, a student studying in grade six at Mari Upatham Chaiphum School. I warmly welcome the committee members who have come to inspect, follow up, and empower our moral project through coaching and the Christian method of the school network in Nakhon Ratchasima Diocese. I am very pleased and honored to be privileged by the chairman and all the committee members who have sacrificed their valuable time to visit and encourage us. On behalf of Mari Upatham Chaiphum School, the administrators, teachers, and all students, I warmly accept your thoughts, suggestions, and opinion with great willingness. If there are any suggestions to help, support, and develop our school, I gladly welcome them from our committee members. Thank you very much.
志愿心用心行善，因为该志的力量没有结束。尊敬สมบัติประทุมปี和วัชราภรณ์ นักพรรษา 牧师和评委老师们。我เด็กชายกุลชาติเปล่งศรี มารีอุปถัมภ์ชัยภูมิ学校五年级一班。热烈欢迎评委老师们通过可乐教育学校网络的团体辅导和基督教方法增强我们的道德项目。如果各位委员有什么建议，可以帮助支持和发展我们学校，我们谨表示欢迎。谢谢。
คันสิมีคุณใดในโลกหล้า ทรงคุณค่าอันยิ่งใหญ่บ่สาบสูญ คุณธรรม จิตอาสา พาเทิดทูน ช่วยเกื้อกูลคลายทุกข์ให้สุขใจ
Great big smile. I am a bird,
I am a bird,
a beautiful bird.
a beautiful bird.
I am the sun,
I am the sun,
the golden sun.
the golden sun.
I am the wind
I am the wind
blowing in.
blowing in.
The beautiful bird in the sun, we are one in a wonderful world.
Forward, forward.
I am a seed,
I am a seed,
a tiny seed.
a tiny seed.
I am the rain,
I am the rain,
gentle rain.
gentle rain.
I am a stream
I am a stream
carrying
carrying
the tiny seed in the wind as we share in a wonderful world.
Forward, forward.
I am a note,
I am a note,
a simple note.
a simple note.
I am a song,
I am a song,
a peaceful song.
a peaceful song.
I am a child,
I am a child,
great big smile.
great big smile.
Am a note in a song, sing along in a wonderful world.
Forward, forward.
ทำเพื่อส่วนรวม ที่เราอยู่ได้วันนี้ เพราะมีการช่วยเหลือพึ่งพา อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ
อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ
เราต้องเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูล สังคมให้เราเท่าไร ต้องรักษาไว้อย่าได้มางเมิน ลงมือทำไม่ต้องรอคำสรรเสริญ
ลงมือทำไม่ต้องรอคำสรรเสริญ
สังคมเจริญหากเราช่วยกัน แค่เสียสละ ประโยชน์ส่วนตน มองทุกคนเป็นเพื่อนของเรา ลองใส่ใจกันเบาๆ เพื่อสังคมเราจะน่าอยู่กว่านี้ อย่าคิดว่ามันลำบาก มันไม่ยากแค่คิดที่จะทำ ลงมือเลยไม่ต้องรอใครนำ
ลงมือเลยไม่ต้องรอใครนำ
ถ้ามีคนถามบอกทำเพื่อส่วนรวม
ทำเพื่อส่วนรวม
ฮีโร่เก็บขยะ
ฮีโร่เก็บขยะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย
เฮ้
ลองชวนคนทางขวา
ห้า
แล้วหันมารวมใจ
สู้สู้
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่
อ๋อ
แยกขยะให้ได้ก่อนไหลเลย
กดว้าวเลย
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ก็ไหลเลย
กดว้าวเลย
ลองชวนคนทางซ้าย
เฮ้
ลองชวนคนทางขวา
ห้า
แล้วหันมารวมใจ
สู้สู้
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่
อ๋อ
แยกขยะให้ได้ก่อนไหลเลย
กด love เลย
พวกเราขอสัญญาว่าจะเห็นประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ส่วนตนเสมอค่ะ ขอบพระคุณค่ะ